อุทยานแห่งชาติ นะครับเฉลิมรัตนโกสินทร์ นะครับถ้ำธารลอดนะครับ ถ้ำธารลอดน้อย นะครับ โอ้ระวังงูนะครับ <laughs> โอ้นะครับ นี่เลยครับ ครับ ไหลผ่านถ้ำจริงๆครับ นะครับ ต้องมาเที่ยวชมกันดูนะครับ นะครับ คุณยาย่าไม่กล้ากลัวงูครับ นี่ครับนะ บรรยากาศก็ไปนู่นนะครับมีทางเลาะลงไปนู่นนะครับ แต่จะ สวยงามครับ ครับ เดี๋ยวพาเดินนิดนึงนะครับ เลาะ นะครับสูงไปนู่นนะครับมีทางเลาะไปเรื่อยเลยนะครับ นะเดี๋ยวเลาะนิดนึง ครับ เราเดินต่อไปเลยนะครับตรงนี้ก็ลึกลงไปนะครับไปทะลุได้นะครับเดินไปทะลุ อีกนะครับ เดินต่อเลยนะครับ ครับระวังหัวหน่อยนะครับ ครับ ครับ เดินไปต่อเลยนะครับค้างคาว ก็เยอะนะครับ
ถ่ายภาพ
ครับ ค้างคาวครับ ร้องกันเจี้ยวจ้าวเลย ครับ เราก็เที่ยวผจญภัยนะฮะ ทางตรงนี้เดินไปทะลุได้นะครับ ทะลุปากถ้ำ อีกฟากหนึ่ง300 เมตรครับ งานนี้ถ้าใจไม่ถึงพอไม่กล้าเดินเข้ามานะครับ <laughs> ครับ
อันนี้ขึ้นไม่ทำอะไรอ่ะ
ครับ เดินขึ้นไปอีกนะครับ จะมีน้ำตกนะครับ
อ๋อไม่เอาแล้วค่ะ กลับบ้านแล้ว
ระวังหินร่วงอันตรายนะครับ อีก1 กิโลนะครับ จะถึงนะครับ
ที่ไหนคะ
สวนฝึกธรรมชาตินะครับ แล้วก็ได้พบน้ำตก แต่ว่ามาทะลุปากถ้ำก็เหนื่อยแล้วนะครับ สวยงามครับ นี่เลย ถ้าจะไปก็ต้องเดินแล้วเลาะๆไปต่ออีกถึงจะเจอน้ำตกนะครับ แต่ไม่ไหวเหนื่อยแล้วครับ แค่เดินทะลุถ้ำก็เหนื่อยแล้วนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่จัดว่าสวยงามอย่างมากๆเลยนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ กับพร้อมนะครับ และข้างบนนี้ก็เป็นวัดด้วยนะครับ คือวัดกระพร้อมนะครับ อ่างเก็บน้ำนี้นะครับ น้ำที่ ไหลมาก็จะมา